ครูดกันหมดเลยเนี่ยเอาเอา วันนี้นำพาทุกคนมาที่ทางรถไฟสายแม่น้ำ ที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนผู้คนที่นี่ชุมชนมักกะสัน สองข้างทางนั้นบ้านเรือนผู้คนเต็มไปหมด อยู่ด้วยการปลูกต้นไม้ใบหญ้าริมทางแล้วก็บ้านเรือนของผู้คน มีแมว แมวที่ขี้เซาง่วงเหงาหานอน มีหมาที่คัน เกา คัน แล้วนี่ครับ เรามารอขบวนรถ ทดสอบสภาพเขตโครงสร้าง ก็จะเป็นรถอัลสตอมนำรถบทต พ่วงกับ รถ mock up ซึ่งเป็นรถตรวจสอบสภาพ ทาง คาดว่าเขาจะนำรถ QSY นะครับเข้ามาทำขบวนในเส้นทางสายแม่น้ำสายนี้ ซึ่งตัวรถนั้นมีความใหญ่กว่ารถอัลสตอมที่เคยใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็เลยต้องเข้ามาทดสอบ อย่างที่เห็นครับค่อยๆวิ่งเข้ามา เพราะว่าตัวทดสอบ เขตโครงสร้างตัวรถ mock up นั้นจะมี ตัวที่ยื่นออกมาฮะจับ สิ่งแปลกปลอมว่าอันไหนมันล้ำ ไม่ล้ำตอนนี้รถมานี่มุมนี้ก็สวย ผ่านอุโมงค์ต้นไม้ใน บ้านคน ที่นี่ก็เป็นชุมชนริมทางรถไฟมักกะสัน เส้นทางสายแม่น้ำจะมีขบวนรถแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งแปด แล้วก็ขบวนชำรุดอื่นๆแต่ที่วิ่งประจำก็จะเป็นขบวน หกสามสาม หกสามสี่ เป็นรถบรรทุกน้ำมัน ขบวนถังน้ำมันดิบ หกสามสามนี่จะออกหลังจาก ดูดน้ำมันออกเสร็จแล้วก็จะวิ่งกลับส่วนหกสามสี่นี่มากลางคืนให้ดึกๆห้าหกทุ่มสี่ห้าทุ่มแล้วแต่ อันนี้หัวรถจากอัลสตอมแล้วค่อยๆทำขบวนมา มีร้านค้าร้านขายด้วยนะครับในละแวกชุมชนนี้ผู้คนอาศัยนี่ก็เยอะพอควร ตอนนี้รถเคลื่อนแบบช้ามากๆเนี่ยเราจะเห็นเนี่ยร้านค้าขายของ เป็นร้านชำนะครับร้านเล็กๆก็คนอยู่ที่ในชุมชนนี่แหละตรงนี้ก็จะมีโรงเรียน พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะ ที่เห็นแต่ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับเป็นโรงเรียนเด็กเล็กเลย อัลสตอมสี่สองสองหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนผ่านมา เห็นหลังคงหลังคาไหมครับนี่หลังคานี่ต้นไม้อะไรที่เขาปลูกที่ทำล้ำไว้ มันก็เลยต้องมาทดสอบเพราะว่าตัวรถ QSY นั้นน่าจะใหญ่กว่า กว้างกว่ามิติตัวรถ คนละเรื่องกัน มีเจ้าหน้าที่นั่งมาด้วยนะคอยสำรวจเส้นทางด้วยกัน นี่ฮะนี่ทางโน้นก็วัดมีตัว แผ่นขาวแผ่นเหลืองนะครับยื่นออกมา ดูครับ คลูดเข้าไปนี่ฮะเต็มนี่ถ้าเอา QSY เข้ามาก็ ฟาดไปหมดแล้วครับแถวนี้หลังคงหลังคาเนี่ยอาจจะกินไปหมด เข้ามาทีนึงอาจจะบ้านพังเป็นแถบ หลังจากนั้นก็จะเป็น รถบชสนะอันนี้เป็น ตู้ ไอ้ไม่ใช่ตู้เป็นแคร่เปล่าของรถบทต ก็จะพ่วงมาด้วยกับรถ mock up นี่ครับเป็นชุดตรวจสอบรถชุดนี้ก็จะวิ่งขึ้นเหนือล่องใต้นะจะนำรถอะไรไปก็จะใช้อันนี้ไปทดสอบก่อน ตรวจสอบสภาพเขตโครงสร้าง เขตทางว่ารถจะเข้าได้ไหม นี่ฮะมา เดี๋ยวเห็นใบไม้นะปลิวเต็ม ตัวแคร่บทตเลย น่าจะโดนมาตั้งแต่ปากทางแล้วครับ อันนี้เราอยู่กลางๆนะจนจะออกไปทางทางถนนเพชรบุรีแล้ว อันนี้เป็นตู้บชสครับ พ่วงมาด้วยเพื่อนำมาทดสอบ ด้วยกัน ตู้นี้ก็ คลูดไปกับต้นไม้เส้นทางนี้ไม่ค่อยมีรถโดยสารฮะมีก็แค่ รถของคนที่จัดเฉพาะพิเศษนะฮะเดินทางไป สถานีแม่น้ำอันนี้รถบชสกับซุ้มนี้ต้นไม้อันนี้ ไม่ค่อยผ่านเลยคลูดกัน ก็ต้องเคลียร์ทางกันใหม่แล้วก็เข้ากันใหม่ จนกว่าจะได้พื้นที่ปลอดภัยนะครับถ้าเข้ามาแล้วมันอันตราย เกี่ยวโน่นเกี่ยวนี่ไปพังลากกันไปหมดเลย ไม่เหมือนเขมรนะฮะเอาขี้หะออกมานี่ เกี่ยวสายฟงสายไฟไปหมดเรียบร้อยครับเขมรนี่แม่ไม่ได้ตรวจสอบสภาพทางเลยครับได้รถขี่หามาทำสีทำ ปรับล้อเสร็จออกวิ่งเลยเรียบร้อยครับเกี่ยวสายไฟ พังกันยับเยินเลยเห็นในข่าวนะฮะ ตอนนี้รถก็พ้นทางเราไปแล้วครับก็หวังว่าจะ ดำเนินการสำเร็จลุล่วงไป วันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับพาทุกคนมารับชมการนำรถ mock up เข้ามาทดสอบสภาพทางเขตโครงสร้างของตัวรถฮะ อยู่ที่ชุมชนริมทางรถไฟมักกะสัน
จะบำรุงทาง